กลับตัวยก high ยก low ขึ้นมา มีทำ higher low ทำให้ high เรียบร้อย แล้ว high high ชุดนี้เป็น ก็โอ้ SIRI วันนี้ก็ต้องบอกว่า
สิริโสภาจริงๆ
เบรกได้น่าสนใจมากนะครับ คือจริงๆเขาเนี่ยเขา ชุดตรงเนี้ยลักษณะคล้ายๆเป็นชามอ่างเห็นไหม
<laughs> ครับ
เป็นคล้ายๆถ้วยอย่างนี้นะครับ แล้วก็ย่อลงมานิดแล้วก็เบรกได้สำเร็จแล้วเบรกไม่พอนะครับ พี่เขาผ่าน ซ่าเลยนะ ผ่านสายสิญจน์ใหญ่ที่ไม่ได้ด้วยนะครับ ยืนเหนือสายสิญจน์ใหญ่หลังจาก งั้นก็เป็น
แม่
น่าจะจบชุดพักตัวชุดนี้เรียบร้อยแล้วแต่ชุดนี้มีการกลับตัวยก high ยก low ขึ้นมา มีทำ higher low ทำให้ high เรียบร้อย แล้ว high high ชุดนี้เป็น high high ที่ยืนเหนือ EMA 200 เส้นสำคัญเลย ซึ่งถ้าผ่านเส้นนี้โอกาสที่จะกลับมาเป็นเทรนขาขึ้นรอบใหม่มีสูงสำหรับ SIRI ครับ
อ่า
ถ้าเป็นแบบนี้ stop loss เข้าได้ไหมเข้าได้ stop loss อยู่นี่ครับ เลื่อนเรียบร้อยแล้วอยู่ที่ 1.09 บาท stop loss นะครับ
ครับ
แนวต้านถัดไปครับ แนวต้านถัดไปก็ที่ทางทิ้งเงินนี้ก่อน 1.20 ซึ่งถ้าทรงแบบนี้นะ ข้อแรกถ้าย่อลงมาไม่หลุดประมาณโซนนี้ผมว่าย้ายหลุดประมาณ 1.14 นะ
อือฮึ
ถ้าไม่หลุดตรงนี้ แล้วรับจังหวะนั้นสวยเป็นแนวรับที่น่ารับ 1.20 ไม่น่าจะใช่แนวต้านที่เอาอยู่นะ รอบนี้ มองไปที่ประมาณแถวๆ1.23 ได้เลยนะ บางคนก็
อือหือ
ถัดไป 3 สตังค์เอง เฮ้ย3 สตังค์จาก 1.2 กว่าๆนี่มันหลายเปอร์เซ็นต์อยู่นะ
ไม่น้อยนะไม่น้อยนะ
ไม่น้อยอยู่นะ
<laughs>
ก็ SIRI นะครับ divergence ก็มาแล้วด้วยทีนี้
อืมมาครบ
ชุดนี้มาพร้อมเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าสวยครับสวยครับฉะนั้น ชุดนี้ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่า จะไล่กันเลยก็พอได้นะ จะไล่กันเลยก็พอไหว แต่ถ้าย่อลงมาสวยกว่าสำหรับ SIRI ครับนะครับ
อืม รอเขาย่อสักนิดก็ได้
ถ้าเป็นผมรอย่อดีกว่าผมไม่รีบโอเคไหม
เออ
เพราะว่าเวลาผ่านสายสิญจน์ใหญ่ไปแล้ว ถ้าก็ย่อลงมาแล้วไม่หลุดไอ้สายสิญจน์นี้นะแล้วเริ่มเด้งจังหวะนั้นสวยแสดงว่าเขายืนยันจะเป็นขาขึ้นอ่ะเขาเลือกจะเป็นขาขึ้น
วิ่ง
ถ้าเกิดว่าไม่หลุด EMA 200 นะครับ
ตัวนี้ผมจ้องตั้งแต่เช้าไม่ได้เข้า <laughs> เข้าไม่ทัน
<laughs> จองเข้าไม่ทันใช่ไหม
<laughs> ได้แต่มองอย่างเดียว
ธรรมดาของสูงของสูงได้แต่มอง
<laughs> เออ
ครับยังมีไหมครับ
อ่ะ